และนี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อาจดูคุ้นตาสำหรับใครหลายๆคน แต่สำหรับเฮียโอแล้วมันเป็นสถานที่ที่สร้างความตาตึงและประทับใจในการได้มาเยือนสถานที่แห่งนี้ เพราะมันเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทำให้ครอบครัวของเราได้ใช้เวลาร่วมกัน ในการได้ออกไปใช้ชีวิตเพื่อสำรวจธรรมชาติ และนี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ดูงดงามขึ้นไปอีก และการผจญภัยในดินแดนมหัศจรรย์นี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ และวันนี้เฮียโอก็พากันมาที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า และเส้นทางในการเดินจะยากง่ายขนาดไหน และจะพบเจอเรื่องราวอะไร ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
เมื่อกี้นี้แบบตอนเดินเข้ามานี่แบบโอ้แดด
แดดเปรี้ยงมากเลยแต่ทำไมตอนนี้มันเป็นอย่างนี้
แต่ตอนนี้คือ
โอ้ยลงอีกแล้วลอกแล้วมั้งเนี่ย
สภาพเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ฝนตกนะครับกำลังจะถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ
นี่เข้ามา
แต่ว่าฝนตกซะก่อน โครงการพัฒนาเส้นทางศึกษาธรรมชาติในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ลานหินแตก ลานหินแตกก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ
วันนี้นะคะเจหนิงและคุณนายสมศรีก็มาเดินเดินกันที่ลานหินแตกนะคะ
เดินกันให้ตีนแตกเลยครับ
ดูกันว่า
เดินไปนิดเดียวค่ะ
วันนี้คุณเจหนิงกับคุณนายสมศรีจะเดินกันไปได้สักกี่พันเมตรคะ
พาลูกสาวมาเดิน ลานหินแตกนะครับ
จะยังไงวะเนี่ยต้องเดินอย่างดีเลยเพราะเมื่อกี้ลื่นไปแล้วหนึ่งทีป๊าไปทางไหนอะทางนี้หรือทางนี้อะเอ๊ะไปทางไหนวะ
ตามเนี่ยตามทางที่เขาเตือนนี่ลูกหรือเราจะไปทางที่แห้งข้างบนก็ได้
ไปเก็บ
ได้ไม่ลื่น
ไปทางนี้
ฮะ
จะไปทางนี้
เฮ้ยไปข้างบนดีกว่าไม่ลื่นลูกนู้นน่ะเดี๋ยวหงายอ๋อต้องทางนี้แหละป้ายอยู่นี่
อ้าวเหรออ๋อถ้าเดินไปทางนั้นก็จะอ้อมมาอย่างนี้
ก็จะเห็นหลังป้ายนี่ไงร่องหินแตกนี่ลานหินแตก
ป๊า
เขาก็ติดป้ายไว้ระวังลื่นเนี่ย
ดูดิ ป๊าขอดูข้างล่างนี้ก่อนได้ไหมจับอย่างเงี้ยโอ้
จุดชมวิวพระอาทิตย์ตก
โคตรลึก
เป็นไงอันตรายไหม
โคตรอันตราย ป๊าระวังตกลงไปนะ
นี่ก็ มี นักท่องเที่ยวเนาะมาก็ ไม่ควรเอาขยะมาทิ้งไว้แบบนี้นะ
ลึกประมาณ
เวลาเอามาได้เวลาเอากลับก็ต้องเอากลับด้วยนะครับ
น้องคิม3 คนเลยอ่ะ อาจจะ
เจว่าน้องชิ้น 3คนเลยความลึกอะ
เพื่อรักษา ธรรมชาติไว้
ใช่
โอ้แต่ตรงนี้ลึกจริงเจ้ ลึกไปถึงไหนไม่รู้เลยเนี่ยอันตรายมากอย่าเข้าใกล้
ใช่ไงเมื่อกี้ เนี่ยขอดูหน่อย
ลึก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 
โอ
ลึก้แบบ โอ้
ไม่รู้จะลึกกี่คน
ตกไปนี่ไม่ต้องขึ้นเลยอะ ใครเห็นราคาสั่น
อุ้ยป๊าป๊าเขาบอกว่าระวังลื่น
ใช่
ใช่ลื่นล้มไปแล้ว
เมื่อกี้ยังไม่เห็นพื้นเลยอะตอนที่ดูตรงนั้นอะ
ใช่โคตรลึกเลยอะแบบลึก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 ไม่รู้จะพูดกี่คำ
เอามา
เพราะว่ามันแทบจะโคตรลึกมากมากอะ
ไม่แทบจะหรอก ลึกเลย
ใช่ ตรงนี้ไม่ควรลื่น
ขึ้นไปดูได้ไหม
นี่เลยตรงนี้เราถึงแล้วป้ายลานหินแตกนะครับ ตรงนี้ อ๋อเขาทำเป็นที่ฝังป้ายลูกติดป้ายเขาเสื่อมไปแล้ว
อุ้ย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ นี่ก็ อันนี้เราถึงแล้วนะครับลานหินแตก นี่ก็จะมาถึง
ป๊าแล้ว
ตรงนี้ครับมีป้า
ทำไมมันถึงผุพังอะ
ยบอกอยู่มันอยู่กลางแดดไงลูก
ฟ้าแล้วลานหินแตกแล้วไอ้ที่เดินไปอีกนู่นคืออะไร
อะไรอะ
ก็ลานหินแตกเหมือนกันเหรอ
จุดชมวิวลูก ก็คือตรงเนี้ยเขาเรียกลานหินแตกทั้งหมดแหละบริเวณเนี้ย
รู้ได้จริงดูอะไรด้วย
อ้าวเดินระวังนะลูก เห็นไหมนะครับเนี่ยดูให้ดูร่องนะครับ
โอ
ลึก้ ลึกทุกร่องเลย
ไม่รู้กี่พันคน
เดินก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการเดิน ครับ
จะเดินแทรกกัน
ใช่
เดิน
บริเวณนี้ก็จะเป็นลานหินแตก ทั้งหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่จุดชมวิว เดี๋ยวเราจะไปที่จุดชมวิวกันนะครับ
แม่เนี่ยสีมันเข้มสุดแล้ว เฮ้ยอันนี้ก็จะเหมือนน้ำกำลังขึ้น
วันนี้ เฮียโอก็พาเด็กๆมาเดิน สำรวจธรรมชาตินะครับ
แล้วก็ช่างจินตนาการเหลือเกิน
ลานหินแตกนี่ก็ ธรรมชาติสวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวกัน
อ๋อนี่ไปทางนี้
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเดินไปที่ จุดชมวิวนะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเจอ เดินมาเจอป้ายนี้ครับ จุดชมพระอาทิตย์ตก ลานหินแตกนะครับ
เจ๊เค้กเดินระวังนะลูก
เนี่ยครับ ด้านข้างป้ายนี้ก็แบบโอ้โห ลึกลงไปเลย ไม่รู้ลึกขนาดไหน
อุ้ย ตกใจเลยทำไมมันลึกขนาดนี้
ค่อนข้างอันตรายนะครับ นี่เราเดินขึ้นมาบนนี้นะครับ ต้องระวัง มาส่งมือมา เอาฮึบ โอเคน้องครีมก็ถึงแล้วป้าถ่ายตรงนี้ให้
โอ้
น้องครีมก็ถึงแล้วตรงนี้
สูงมาก
จุดชม
วิว
พระอาทิตย์ตกลานหินแตกนะครับ
อ้าว แม่
นี่นะครับ
ต่อไปทางนี้ได้ไหม
เดี๋ยวเรา
เจ๊อย่าแทรกเอง
ไปดูตรงจุดชมวิวนะครับ ตรงนี้เป็นแค่ตรงป้ายเนาะเดี๋ยวเราไปที่จุดชมวิว
ชึบ
กระโดดตรงไหนอะ ถึงจุดชมวิวแล้วเร็ว
เราจะถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ
ตรงนี้อันตรายมากต้องระวังนะ
แต่ว่าก็ เหมือนจะมี
ฝนตก
ปลารับมาถ่าย
ฝนมาแล้วนะครับ โอเค มา
จริงจังเลยอะ เจ๊อย่าเพิ่งดู
ค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆ
อันนี้ใช่ไหม ฝนตก
เรามีร่มอันเดียวด้วย
พี่เค้ก ปิดหมวกไว้ฝนตก อ่ะน้องจิม ฝนตกเร็วๆไป แม่เอากลางร่มให้น้องจิมไปหนูปิดหมวก
ทีมมา
เฮ้ยน้องทีมมาได้ไหมเนี่ย
ได้
ตรงนี้มันเป็นร่องเลยอะ
เอาป้าถ่ายเลยป้าถ่ายเลยเดี๋ยวมาปิดกล้องแล้ว ฝนตกแล้วปิดแล้ว เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะคะ
ฮึบ น้องทีมโดดขึ้นมาเลย
ฮึบ
เออ
โอ้
มาเร็ว อุ้ย
ฝน
เรามาถึงแล้วนะครับ จุดชมวิว แต่ว่า
ใส่
พอมาถึงปุ๊บฝนตกเลยนะครับ โอ้ยสงสัยจะเป็นผู้ประสบภัยแล้วครับตอนนี้
นั่งลงไปต้องนั่ง
นี่ จากนักท่องเที่ยวตอนนี้ก็กลายเป็นผู้ประสบภัยนะครับ
เจ๊ยืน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 ดีกว่า
เคปิดกัน ขณะนี้นะครับก็เป็นผู้ประสบภัยครับ พกร่มมาแค่อันเดียว <laughs> จาก
กับนักท่องเที่ยว 4 คน
เมื่อกี้แดดออกนะครับร้อนๆ
ถ้าหนูไม่พกร่มมานะ
เจอฝนตก
เอ้ยหรือใครพกร่มอ่ะ
ดูนะครับอันนี้ ฝนกำลังตกนะครับแต่ว่า
อยู่เป็นแม่ไก่กกลูกแล้วทีเนี้ย
อย่างดีที่เราแบบเอาร่มมาด้วย <laughs> กับหมวกหนึ่งใบนะครับ
แม่ทำไมมันเป็นสีแดงๆแบบเนี้ย
เมื่อกี้นี้แบบตอนเดินเข้ามานี่แบบโอ้แดด
แดดเปรี้ยงมากแต่ทำไมตอนนี้มันเป็นอย่างนี้
แต่ตอนนี้คือ
โอ้ยลงอีกแล้วลอกแล้วมั้งเนี่ย
สภาพเป็นอย่างนี้แล้วนะครับฝนตกนะครับกำลังจะถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ
เฮ้ยเข้ามา
แต่ว่าฝนตกซะก่อน ก็เลยต้องหลบฝนก่อนนะครับ
แม่ตรงที่แม่อยู่มันมีมด
ใช่ตรงไหนก็มีเจ๊เหยียบเข้ามาอีกเจ๊เหยียบเข้ามาอีกตูดเปียก น้องคิมกลางร่มอ่ะ
หลังจาก ยืนหลบฝนนะครับ ก็
มาเอามาเดี๋ยวหนูกางเอง
ฝนเบาแล้วก็ไปกันต่อ
ไม่กลางให้เองกันเลย
เพราะว่าเราใกล้จะถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ
เดี๋ยวมันไม่เป็นไรได้เลยได้ส่ง นี่คือการไม่เป็นไรการเนี่ย
อุ้ยแม่นี่เหมือนหน้าหมูเด้งอันนี้เป็นตาหมูเด้ง อันนี้เป็นจมูกหมูเด้งเห็นไหมสวยไหม
อันนี้ก็ขอใช้เป็นกล้องหลังเดียวนะครับจะได้
ทำไมมันเจอแต่หมูเด้งอะเจ๊
ไม่บังทัศนียภาพ
หนูเห็นหมูเด้งตัวนี้แหละ
เดี๋ยว เราไปดูกันเลยนะครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้าง ตรงจุดชมวิว ครับ แต่บอกเลยว่า ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียว นี่นะครับ เรามาถึงกันแล้วนะครับ จุดชมวิว
และคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้เฮียโอด้วยนะครับ เราจากกันไปด้วยภาพสวยๆของจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกลานหินแตก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เฮียโอออนทัวร์ เพราะชีวิตคือการเดินทาง สามารถรับชมการเดินทางไปลานหินปุ่มได้ในภูหินร่องกล้า EP 2 แล้วพบกันเร็วๆนี้ บ๊ายบาย
นี่ก็เป็น station ที่ 5 นะครับ หินต่างดาว เดี๋ยวเราก็ เดินทางกลับแล้วครับ
โอ้โหจะไปทางไหนต่อ
นู่นไงที่มีสะพานนี่ไงลูก
นั่นไง จะไม่ใช่ไปมั่วนะแบบว่า